วันนี้มาพบกันกับช่อง Santa Channel วันนี้ลูกชายวโยพ่อกับแม่ก็เลยต้องอ่าไปทำงาน ทำงานที่หยังไป สามมันไปทางไปให้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่มป้ากุมบอนคือแขกแกงหางป้านางบอนคือคางฟาลันจักจันหองคือของลันยามคนมีศีลดินมีน้ำบ่ฮอนขาดเขินบก ฝูงงูสกุณานกบินชนชมปลายไม้ ไทยเมืองไกลเมืองไกลไปมาได้จอดแว น้ำใจร้ายคักแท้หมู่เฮาชาวอีสานเด้อพี่น้องเอ่ย มากับพบพ่อผลผลิตหลายอย่างมีฮอตต้นโกโก้อย่างนี้กำลังนำเข้ามา ปลูก มันก็ปลูกอย่างแน่หลายอย่างอยู่ ปลูกบักพริกบักพายบักแข้งกล้วยโอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียง เขาปลูกเบิดทุกอย่างขายได้เบิดทุกอย่างมื้อนึงเงินเข้าบ้านเนี่ยโอ้หลายร้อยอยู่เด้ แล้วก็สิเอาไปขาย เป็นเอ่อ ชาวบ้านต้นแบบเลยก็ได้เศรษฐกิจพอเพียง แค่พื้นที่บ่กี่ไร่อะ หาไร่บ่ฮอดหาไร่นี่แหละเพิ่นว่า ก็สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างเดี๋ยวสิพามาชมมือใหม่เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดคลิปอ่ามาคุยกับเพิ่น อันนี้ก็ผ่านมากมีต้นยาง แล้วนี่ก็สิกรีดยางหลายแหน่จักหน่อย มีกรีดยางในหมู่บ้านมีป่ายางกันหลายคนอยู่ โอ้เพิ่นกำลังใส่ปุ๋ย เพื่อน้ำยางสิได้ไหลจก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 ชีวิตต้องสู้ เพื่อใครนะทำเพื่อใครนะ <laughs> ความสุขอะไรของเธอ ไปไปไล่เราทีนี้